สำหรับมวยคู่นี้นะครับเป็นมวยเยาวชน ทางด้านมุมแดงนะก็คือน้องไบนี่ศิษย์เงาพระจันทร์และทางด้านมุมน้ำเงินก็คือน้องไซงามตำนานมวยไทยนี่นะครับเป็นความน่ารักของมวยเด็ก ผัดกันต่อยผัดกันเตะ งานนี้นะครับเป็นงาน วันเกิดรถถังนะครับศึกลูกไทรกองดินไฟนะครับผมก็ได้มีโอกาส ไป ถ่ายมวยเด็กๆมาลงให้เพื่อนๆได้ดูกันนะสำหรับมวยคู่นี้นะผมบอกได้เลยว่าความน่ารักนี่เกินคำบรรยายเลยนะน้องไบนี่เดินเตะขวาไปซอยหมัดไม่หยุดเลยใครจะอยู่ใครจะไป น้องไซงามก็บล็อกไว้ก่อนบล็อกไว้ก่อนนะน้องไบนี่ก็ออกหมัดไม่หยุดเลยต้องบล็อกเอาไว้นะ น้องไบนี่เดินเดินทำโอ้ยล้มไปครับล้มไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ขึ้นมาต่อยต่อ นี่นะครับเป็นความน่ารักของมวยเด็กนะที่ค่ายมวยลูกไทรกองดินเนี่ยผมบอกเลยนะว่าเขา จัดมวยทุกเดือนนะครับแล้วผมก็มีโอกาสได้ไปทุกเดือน บางทีก็พาลูกนะครับพาเด็กๆไปชกนะครับเอาผัดกันเข่าตี ตีน้องไบนี่ตีขวานะครับน้องไซงามเอาตีกลับ กรรมการบอกแยกก่อนแยกก่อนโอเคหมดยกที่หนึ่งแล้ว มาต่อกันยกที่สองนะครับ เรามาดูกันในยกที่สองนะว่าใครจะออกอาวุธได้มากกว่ากันนะครับทางน้องไบนี่เปิดก่อนเลยเตะขวาไปนะน้องไซงามยกบังครับน้องไบนี่ก็ รัวหมัดไม่หยุดเลยนะคนนี้นี่โอ้โห สมคำที่ว่าเป็นลูกของเงาพระจันทร์จริงๆนะเป็นลูกของนักมวยนะครับ น้องไบนี่ก็เดินต่อยไม่หยุดทางน้องไซงามเตะขวาแล้วก็เตะซ้ายนะครับแทงเข่าไปเอาแล้วครับแลกผัดกันแทงครับผัดกันแทงดูได้มันจะลงไหมไม่ลงนะกรรมการบอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาใหม่เอาใหม่ สำหรับงานนี้นะครับผมบอกได้เลยว่ามีคนไปชมคู่มวยเยอะแยะมากมายนะ ยังไงนะครับผมช่วยฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe ช่องหมีหมัดมวย Channel ด้วยนะเดี๋ยวผมจะนำคู่มวยสนุกๆนะครับมาลง ให้กับทุกๆคนได้ดูกันนะก็คือผมเนี่ยเวลาไป ดูมวยที่ไหนนะครับก็จะ ส่งเสริมเด็กๆนะมวยภูธรเนี่ย คนก็ยังไม่ค่อยรู้จักกันนะครับผมก็จะถ่ายวิดีโอนะครับของน้องๆในการชกเนี่ยมาลงในช่อง YouTube ให้ทุกคนได้ดูกัน เพราะว่าผมบอกตรงๆเลยนะว่า ก่อนที่จะเป็นยอดมวยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถถัง จิตเมืองนนท์นะครับหรือว่าเป็นซุปเปอร์เล็ก พี่แสนชัย บัวขาวหรืออีกหลายๆคนนะครับที่กว่าจะดังเป็นยอดมวยได้ทุกวันนี้นะครับก็ผ่านจุดนี้มาทั้งนั้นนะครับ ผ่านเวทีมวยภูธรมากันทุกคน ตอนนี้เข้ายกที่3แล้วนะครับดูนะใครจะออกอาวุธได้ดีกว่ากันน้องไบนี่ก็สู้ไม่ถอยจริงนะน้องไซงามก็เก่งนะครับเก่งเก่งทั้งคู่เลยถือว่าสู้กันอย่างสุดมันเลย น้องไซงามเตะขวาไปน้องไบนี่การจะตกนะครับระวังโดนเตะก้านคอเอ้านั่นไงโดนกอดคอแทงเข่าไปอีกแล้วครับ กรรมการบอกแยกก่อนแยกก่อนนะเดี๋ยวเรามารอชมกันจนจบนะว่าคู่นี้ใครจะชนะนะครับ โอ้น้องไบนี่เตะขวาเข้าไปน้องไซงามยกกันได้นะ เตะขวาไปอีกหนึ่งที ดูค่อนข้างนะครับน้องไบนี่ก็คือน้ำหนักเนี่ยน่าจะเท่ากันนะครับแต่น้องไบนี่เนี่ยอาจจะมีรูปร่างที่ เตี้ยกว่านิดนึงนะน้องไซงามจะสูงกว่านะครับแต่น้ำหนักเท่ากันนะรุ่นนี้เป็นรุ่น น่าจะประมาณ18กิโลกรัมนะครับ ถือว่าต่อยกันสนุกนะดูแม่เงาพระจันทร์นะอยู่ที่มุมนะครับเชียร์ลูกสาวอย่างสนุกสุดมันเลย โอ้โหเตะกันเก่งจริงๆคู่นี้ ผัดกันเตะผัดกันต่อยนะน้องไซงามก็กอดคอตีเข่านะครับโอเคจบยกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไง รอผลจากกรรมการนะครับ สรุปผลการแข่งขันนะครับ ระหว่างน้องไบนี่กับน้องไซงาม ผลออกไปที่มุม เสมอครับผมโอ้โหเก่งทั้งคู่เลย ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องหมีหมัดมวย channel ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ